โอเคครับเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงเทรดสั้นดียังไงเก็บกำไรได้อย่างรวดเร็ว2นะครับลดความเสี่ยงในการขาดทุน3เทรดได้หลากหลายรูปแบบนะครับประหยัดเวลานะครับในการเทรดนะครับผมปลอดภัยและสบายใจครับผม6นะครับมีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่าการเทรดแบบอื่นๆ7นะครับเหมาะกับการเทรดในช่วงนี้นะครับเพราะว่าความผันผวนในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมอันนี้เนาะแล้วก็ข้อเสียที่บอกว่า เก็บสั้นเนี่ยเทรดสั้นเนี่ยกำไรมันน้อยเราต้องสะสมกำไรในหลายรอบเอา เพื่อจะให้มันเยอะหรือว่าเพิ่มการเทรดแต่ว่าเพิ่มหลอดเพิ่มไม้เอาอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ความอดทนเนี่ยมันก็จะน้อยเนาะเพราะว่าเราเน้นปิดกำไรเร็วเนาะเวลาพวกข่าวออกครับเวลาวิ่งแรงๆเนี่ยมันอาจจะวิ่งไปอีกไปได้อีกอะกำไรได้อีกเยอะแต่ว่าเราอาจจะรีบปิดก็ได้เพราะว่าเรามันกำไรแล้วแต่ยังลืมว่ามันก็ปลอดภัยอยู่ครับผมมันก็กำไรฮะมันง่ายดีกว่าขาดทุนแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูกันว่าเทรดสั้นเนี่ยมันทำกำไรได้ทุกคู่จริงไหม วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับวันพฤหัส ที่30โอจะสิ้นเดือนแล้วเนาะจะสิ้นเดือนแล้ว เมื่อกี้ครับที่ผมอธิบายไปมีใครเข้าใจไหมใครเข้าใจกด1ให้หน่อยฮะ โอเคครับลองปรับไปเปลี่ยนใช้ได้นะ โอเคครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผม ข่าว 2 ทุ่มนะครับ Final GDP เนี่ยออกไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ข่าว GDP วันนี้ที่ออกมานะครับน้อยกว่านะครับน้อยกว่าตัวเลขคาดการณ์หรือตัวเลขเดิมเนี่ยแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับตัวเลขจริงที่ออกมาเนี่ย 2.6 เนอะแล้วก็ตัวเลขเดิมเนี่ย 2.7 ตัวเลขคาดการณ์ที่จะออกมาเนี่ย 2.7 ครับผมแต่ว่าตัวเลขจริงที่ออกมาเนี่ยน้อยกว่านะครับผมอาจจะทำให้ทองบินขึ้นไปนิดหน่อยไม่ได้แรงมากครับผมแต่ว่าดันไปเจอการเรียกร้องการว่างงานครับข่าวว่างงานเนาะ มากขึ้นครับมากขึ้นครับมากขึ้นกว่าเดิมเนาะนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆจากตัวเลขเดิมครับตัวเลขครั้งก่อนเนี่ย 191K เนาะ ตัวเลขคาดการณ์ 196 แต่ว่าออกมาจริงเนี่ยสูงกว่านิดหน่อย 198 ครับผม Final GDP เนี่ยโอ้ก็ 3.9 นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ คลังน้ำมันเหรอคลังก๊าซ ก็ สามทุ่มครึ่งนะครับยังไม่ได้ออกอันนี้เนาะ แล้วไปดูค่าเงินวันนี้กันบ้างครับ โอ้แข่งทุกตัวนะครับวันนี้แข่งทุกตัวเลยนะ วันนี้แข่งทุกตัวนะครับUSD ยืนพื้นเนาะJPY เนี่ย ก็ เพิ่มขึ้นมาครับแต่ว่าสูงสุดน่าจะเป็น EU นะครับวันนี้ EU แข็งมากนะฮะ EU GDP เนี่ยแข็งมากวันนี้ ติด buy 71เอาไงดีครับ โอ้ ติด buy 71เหรอครับติด buy 71ขาดทุนเยอะไหมครับ รับได้ไหมถ้า cut นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ครับมีโอกาสที่จะลงต่อเนาะ หรือว่านะครับอาจจะรอให้มันดีดขึ้นไปครับก่อนเพื่อ ดีดขึ้นไปก่อนเพื่อจะลงต่อครับผมจังหวะที่มันดีดขึ้นไปครับจะขาดทุนน้อยอยู่น้อยกว่าเดิมอะครับช่วงนี้เรา cut ก็ได้6ออเดอร์ครับหลอดเท่าไหร่ครับหลอดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ทองให้ดู1ไม้นะครับโอ้ย 0.26 ไม้ก็ รวมๆก็หลอด 1.2 นะก็ถือว่าเยอะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับอันนี้ไม่ได้มาให้เทรดตามนะครับแต่ว่าจะเข้าให้ดูว่า เทรดสั้นจุดไม่ได้สวยจะทำกำไรได้จริงไหม ผมขอเข้า sell 1ไม้นะครับ โอเคครับผม บิตคอยนะบิตคอยนะ วันนี้นะครับวันนี้เนี่ย บิตคอยเนี่ยวิ่งแรงมากๆนะครับทะลุไป 29,000 นะครับถ้าตีเป็นเงินตีเป็นเงินราคานะครับผมเหรียญนึงเนี่ย เกือบกลับมาเกือบล้านแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวผมขอเข้า sell แล้วกัน1ไม้นะครับผม ใกล้ๆกันครับ มัน พอร์ตเท่าไหร่ครับพอร์ตเท่าไหร่ครับผมที่ติดอยู่6ไม้ครับพอร์ตเท่าไหร่ครับ พันกว่าก็ถือว่าลบเยอะนะฮะลบเยอะนะ ตอนนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เมื่อกี้ไม้ทองผมเกือบกำไรนะแต่ว่ามีวิ่งย้อนกลับไปนิดนึงนะครับผม71อะครับ71อะประมาณ500กว่าจุดแล้วปะ500กว่าจุดแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับถ้า cut รักษาพอร์ต cut cut ก่อนได้ cut นะครับแล้วค่อยไปแก้ใหม่ได้นะครับผม หรือว่า cut แล้วก็อาจจะไปแก้อีกทางหนึ่งได้เลยนะนี่นะครับอีกนิดเดียวนะจะกำไรกันหมดแล้วเนาะ แต่ต้องรอนิดนึงนะครับ2ตัวก่อนนะครับอันนี้อาจจะเป็นทองกับบิตคอยนะ ตอนนี้บิตคอยผมทุกตัวนะครับผมกำไรแล้วนะผมกำไรแล้วนะ ตอนนี้บิตคอยผมมากำไร15เหรียญนะครับผมทองนะครับยังไม่ถึงเหรียญนะทองไม่ถึงเหรียญ 0.06 เอง เดี๋ยวผมจะขอปิดให้ดูก่อนกันว่า จริงๆมันก็เร็วไปเนาะ อาจจะถือเล็กอาจจะถืออีกหน่อยเล็กน้อยก็ได้เพื่อให้กำไรเหมือนสักมันสักเกินเหรียญมากกว่าไปครับผมเดี๋ยวผมจะปิดบิตคอยน์ครับกำไร24เหรียญนะปิดแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเทรดสั้นอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปว่าเฮ้ยเทรดแบบนี้มันก็ทำอะไรได้จริงตอนนี้นะครับทองนะครับผมวิ่งมา กำไรอยู่ที่ 2.1 เหรียญนะครับตอนนี้เหรียญกว่านะ มาเกือบ3เหรียญแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะครับผม ปิดให้ดูนะฮะเรียบร้อยนะครับเทรดแบบนี้นะครับผมเทรดสั้นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะครับผมสามารถนำไปใช้ได้นะครับสามารถเก็บกำไรได้จริงนะครับผม ไป2ตัวเนาะไปทองกับบิตคอยน์นะครับผมเทรดให้ดูแล้วเนาะไป2ตัวแล้วเนาะว่า เทรดสั้นแบบนี้ทำกำไรได้จริงนะครับ แล้วตอนนี้ครับที่ติดลบอยู่ครับผมไอ้6ไม้เนี่ยลบทั้งหมด overall อยู่เท่าไหร่ครับ ไป2ไม้แล้วนะครับไป2ไม้แล้วเนาะ ไป2คู่แล้วไป ทองนะครับกับบิตคอยน์เนาะ เทรดสั้นปิดกำไรเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับผมยกมาให้ดูนะผมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่า ไอ้มันสามารถเทรดได้ทุกคู่กันจริงๆนะไอ้เทรดที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ ถ้าเป็น GU ครับเราเจอแบบนี้เราสามารถ เข้า sell ครับผมเข้า sell ครับผม ให้มันลงมาเนี่ยฮะนิดนึงนะนิดนึงเนี่ยนิดเดียวเนี่ยมันน่าจะวิ่งลงมาเก็บกำไรได้นิดนึงครับผม แล้วมันก็จะขึ้นต่อไปครับผมหรือไม่จะอาจจะรอให้มันแดงนิดนึงครับแล้วเข้า buy ครับอาจจะเก็บกำไรนิดหน่อย ใน H1 ก็ถือว่าสูงแล้วนะ โอเคผมจะเข้า buy ให้ดูหนึ่งไม้แล้วกัน ไอ้ GU นะฮะ GU นะ แต่ NU เนี่ยจะเข้าให้ดูอยู่ครับแต่ว่ามันวิ่งค่อนข้างเบานะครับค่อนข้างเบามากๆเลย กลัวมันนานครับกว่าจะกำไร UJ เป็นอีกตัวที่ค่อนข้างแรงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าบายให้ดูเหมือนกันนะ UJ นะ มีตัว IGU ครับกำไรแล้วเนาะกำไรแค่ 0.3 เนาะยังไม่ถึงเหรียญครับผม 2.4 แล้วครับผมตอนนี้นะ 2.4 แล้วตอนนี้เข้า3ตัวนะครับผมเข้าไป3ตัวนะ ผมกำลังเทสให้ดูว่าเทรดสั้น IGU NU แล้วก็ UJ เนี่ยเทรดสั้นกำไรได้จริงไหมนะครับผมบอกแล้วว่ามันสามารถเทรดได้ทุกคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ทองบิตคอยน์หรือว่าคู่เงินนะครับผม เมื่อกี้ปิดไป2คู่ใช่ไหม2คู่ประมาณเกือบ30เหรียญนะครับเกือบ30เหรียญเนาะ เนี่ยฮะบางตัวที่เข้าให้ดูครับมันบางทีมันวิ่งไม่ได้แรงแล้วมันก็ต้องรอ volume
Up all night singing songs on the terrace.
แต่ว่าเมื่อกี้ GU กำไรแล้วกำไรแล้วแต่ว่า มี
It wasn't
ย่อลงมานะครับย่อลงมาเนาะ
we were.
เราก็รอกำไรก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราปิดให้ดูครับผม
Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17.
AU ผมจะเข้าให้ดูหนึ่ง AU นะฮะผมจะเข้า buy ให้ดูหนึ่งไม้นะครับ จะเข้าที่เดียวไปเลยเนาะว่า ก็ไล่ปิดไว้แล้วกันว่าตัวไหนมันน่าเทรดบ้างนะครับเทรดสั้น EU อ่ะ EU ผมเอา buy แล้วกันนะ
We had to move on. Life ran away from us.
EU buy นะครับผม แล้วก็ UJ ผมก็จะ buy ด้วยนะ
If I could go back, be 17 again. Yeah, I would, just to see all my friends running around the city acting crazy.
รอนะครับตอนนี้รอนะฮะ volume ยังไม่ได้แรงนะครับผมแต่ AU นะฮะใกล้จะกำไรนะครับผม
I wish I could turn.
UJ นะวิ่งมา
Oh, we didn't mind sitting
เนี่ยฮะเราอาจจะเห็นมันย่อลงมาเงี้ยแล้วเราสามารถครับเพิ่มไม้ครับในการเข้าอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ข่าวนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่ามีข่าวอีกทีเมื่อกี้กี่โมงนะที่เราดูกันไว้ฮะ เราก็จะมีทีตอน 2:45นะครับผมมีใครเข้าใจไหมครับที่อธิบายเมื่อกี้ฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
We used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. Stay up all night singing songs.
เห็นทองยังลงต่อนะครับยังลงต่อนะครับ เนี่ยฮะเราสามารถกลับมาเข้าออเดอร์ครับผมได้อีกรอบหนึ่งนะครับในการเทรดสั้นอย่างเงี้ยฮะ มีไม้ไหนกำไรเมื่อกี้ไม้ไหนกำไรแล้ว เราไม่ได้ไปดูนะเมื่อกี้นี้ เห็นเขียวๆแล้ว โอเคครับตอนนี้นะครับ AU นะครับเริ่มจะกำไรแล้วนะครับแล้วก็มีคู่ ทองนะครับที่เข้าเมื่อกี้นะครับกับ NU นะฮะ เริ่มวิ่งกำไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถือไว้ก่อนเนาะ ทองนะครับเดี๋ยวผมจะปิดทองก่อนนะปิดทองก่อนนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมผมบอกอย่างที่ผมบอกว่ามันสวิงเนาะมันสวิงนะฮะ NU กำไรเลยนะ NU กำไรเลยนะครับผม เมื่อกี้ทองปิดไม่ทันนะฮะปิดไม่ทันเนาะ จะบอกอย่างนี้ครับว่าเราเข้าจุดที่ไม่ได้สวยครับ มันสามารถทำกำไรได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าจะน้อยจะมากเนี่ย มันก็อยู่ที่จุดเข้าด้วย จุดเข้าไม่สวยเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไม่กำไรอาจจะกำไรนะครับ จะกำไรนะอาจจะไม่ได้เยอะเนาะถ้าเรามัวแต่นั่งรอว่าเฮ้ยจุดเข้าเราต้องสวยเนี่ยต้องสวยต้องดีเนี่ยต้องปลายไส้เทียนเนี่ยผมบอกเลยว่าเราอาจจะพลาดโอกาสในทำกำไรในตอนนั้นไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ครับเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะให้มันวิ่งกำไรเนาะเดี๋ยวเราก็เริ่มไล่ปิดกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันบ้างครับผมเดี๋ยวก็จะหมดเดือนมีนาคมแล้วนะครับผม มีใครตั้งเป้าในการเทรดไหมมีใครตั้งเป้าในการเทรดนะครับว่าอยากเทรดได้กำไรเท่าไหร่บ้างครับผมทอง sell ต่อได้ไหม เดี๋ยวเราจบแท่งนี้ก็ดูก่อนครับผม จริงๆได้นะครับอาจจะเป็นจุดเข้าที่ดีกว่าของผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูแล้วกัน เคลียร์ไม้ไปยังครับไอ้6ไม้เมื่อกี้เนี่ยฮะ คุณ iPad นะครับคุณ iPad ชื่อเล่นชื่ออะไรผมจะได้เรียกถูกฮะ ตัวไหนกำไรตัวไหนกำไรตัวทองนะครับกำไรแล้วนะครับเมื่อกี้2ไม้แล้วนะ เมื่อกี้2ไม้แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้ปิดนะครับเคลียร์ด้านบนไปแล้วครับดีมากครับวันนี้รักษาพอร์ตก่อนครับ เราอย่าไปคิดว่าเราต้องชนะตลาดตลอดนะครับเรายอมแพ้ก่อนนะผมเราค่อยกลับมาตามคืนได้ครับแต่ว่าตอนนี้ครับถ้าเราไม่ยอมแพ้เลยเนี่ยกลายเป็นแล้วพอร์ตเราโดนลากครับพอร์ตแตกเนี่ยเราจะตามทุนยากกว่าเดิมเนาะชื่อหน่องครับอ๋อทีมโค้ชบิ๊กโอเคสวัสดีครับครับไปก่อนครับครับไปก่อนครับค่อยๆไปแก้ใหม่เอาครับตราบใดที่เรายังมีเงินในพอร์ตนะครับมันสามารถตามทุนคืนได้เสมอครับแต่ว่าถ้าเราพอร์ตแตกเนี่ย มาตามทุนคืนยากเนาะ วิ่งรอข่าวหรือเปล่าครับขึ้นขนาดนี้ทองขึ้นขนาดนี้วิ่งรอข่าวหรือเปล่าNU นะครับผมกำไร9เหรียญผมขอปิด NU ก่อนเนาะ แล้วก็ไม่ทันนะครับเมื่อกี้ไม่ทันว่ามี GU นะฮะ AU เนี่ยเดี๋ยวขอปิดก่อนเนาะน่าจะใช้เวลานานนะครับกว่ามันครบเหรียญนะวิ่งเบามากนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอปิด AU ก่อนเนาะ กำไรไปนะครับแล้วก็ GU นะครับกำไร3เหรียญนะครับเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะฮะ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเหลือ 0.6 ละโอเค3เหรียญ โอเคครับปิดไป 2.7 เนาะก็ตอนนี้กำไรทั้งหมดนะครับประมาณเกือบ40เหรียญเนาะในการเทรดสั้นนะครับผม มือใหม่นะครับมือใหม่และมือเก่านะครับสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับผมลองดูนะครับลองดูนะครับ เริ่มกลับลงมาแล้วนะครับเริ่มกลับลงมาแล้วเนาะ พอเริ่มจะจบแท่งใหม่ละ เริ่มจะขึ้นแท่งใหม่ละ ตอนนี้นะครับมี UJ เดี๋ยวไปดูกลับไปดู UJ กันบ้าง UJ เราบายไว้นะฮะเราบายไว้เนาะ เดี๋ยวรอมันกลับขึ้นมาครับผม ก็เดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วนะสิ้นเดือนก็ เดือนหน้าก็สงกรานต์แล้วครับผมก็ มีใครแพลนเที่ยวไหนเที่ยวไหนกันบ้างไหมครับผมมีใครกลับบ้านไหมมีใครอยู่กรุงเทพไหม วันหยุดนะครับวันหยุดนะครับแต่ตลาดไม่ได้ปิดนะฮะ หยุดยาวนะครับหยุดยาวนะสงกรานต์เนาะ ใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมใครที่ทำงานก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับเดี๋ยวเขากลับมาเราเข้าไปเที่ยวก็ได้ฮะผมว่าน่าจะสนุกกว่าครับผมรถไม่ติดด้วยมีใครอยู่ไหมฮะมีใครอยู่ไหมฮะ190คนมีใครอยู่ไหมครับผมคุยกับผมได้นะฮะอยากปรึกษาเรื่องอะไรนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับผมอยากรู้ตรงไหนนะครับพิมพ์มาได้นะครับอะไรที่ผมรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตอบให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะฮะ BTC เดี๋ยวผมจะเข้าอีกหนึ่งไม้นะครับหนึ่งไม้นะไม้เซลนะ มาแอบเก็บสั้นนิดนึงนะแต่ว่าจุดเข้ามันไม่ได้สวยนะฮะเห็นไหมนะครับปุ๊บมันขึ้นไปแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมจะเพิ่มไม้ไปเพราะผมมันใส่หลอดใหญ่เนาะTP ใช่ไหมครับ TP เนาะ ถ้าอยากได้แบบส่วนมากก็จะมีแบบ1ต่อ1นะครับ1ต่อ1คือยังไง TP 200จุดนะ TP 200จุด SL 200จุดครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะ ตีเส้นให้แล้วกัน ทองแล้วกันเนาะ ทองปุ๊บ200จุดใช่ไหมครับตอนนี้มันอยู่66เนาะเราเอา68ก็ได้68 68ปุ๊บ เนี่ยฮะ68ปุ๊บ ถ้าเรา buy นะถ้าเรา buy นะbuy TP 68แล้วเราแล้ว SL ล่ะ SL เมื่อกี้มันอยู่66ใช่ไหมครับ66ก็64ฮะประมาณเนี้ยเดี๋ยวประมาณเนี้ย1ต่อ1เนาะถ้า200ครับแบบสั้นๆเนี่ยฮะทำไมถึงแบบสั้นๆใช่ไหมก็คือวัดไปเลยว่าจะกำไรหรือจะขาดทุนถ้าถูกทางก็กำไร200จุดถ้าผิดทางก็กำไรขาดทุนน้อยหน่อย200จุดเหมือนกันแต่ส่วนมากครับเขาจะตั้ง TP ไว้สัก200 300ครับแต่ว่าเขาจะตั้ง SL เผื่อไว้เพราะว่าทองเนี่ยบางทีมันสวิงเนาะมันสวิงเนี่ยเผื่อโดน SL นะฮะ SL ก่อนโดนปุ๊บเนี่ยแล้วมันวิ่งกลับไปโดน TP ต่อนี่นะครับคือเขาจะสมมติเขาจะเผื่อกันไว้แต่ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นแบบ1ต่อ1กันเยอะฮะ1ต่อ1กันเยอะ ตอนนี้นะครับตอนนี้ไม้ทองนะครับเริ่มจะกำไรหมดแล้วนะครับผม BTC Bitcoin นะครับ Bitcoin เมื่อกี้กลับขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าตอนแรกกำไรเรียบร้อยนะครับผมแต่ไม่ได้ปิดนะฮะไม่ได้ปิดไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้มี UJ อยู่คู่หนึ่งนะฮะ UJ อยู่คู่เดียวเนาะกับ EJ นะที่ยังไม่ได้กำไรนะ EJ อาจจะต้องรอนะครับ EJ ต้องรอหน่อยนะ โอเคครับทองตอนนี้นะครับผมกำไรอยู่ EJ ผมกำไรนะครับผมกำไร2มา4เหรียญนะฮะ4เหรียญเหลือตรงนี้เหลือ3เหรียญกว่าเดี๋ยวผมจะขอปิดนะครับผม4เหรียญนะ4เหรียญ90นะครับทองนะครับกำไร55เหรียญนะฮะแล้วก็ BTC นะครับ BTC นะกำไร4เหรียญนะครับผม4เหรียญกว่านะฮะ ไม่ทันแล้วนะฮะ โอเคผมขอปิด BTC ก่อนเนาะ ปิดไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรครับผม ผมไม่ได้เข้าตามผมเนาะผมไม่ได้เข้าตามผมเนาะผมแค่มาเทรดให้ดูว่าเทรดสั้นมันทำกำไรได้จริงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขอปิดกำไร ทั้งหมดนะครับมีคู่ทองกับบิตคอยนะครับปิดหมดเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะฮะเหลือแค่ UJ นะครับ2ไม้นะ UJ 2ไม้เนาะเพราะ EJ เมื่อกี้ผมก็วิ่งกำไรเรียบร้อยแล้วUJ ไปดูก่อนฮะ UJ นะครับเรา buy ไว้นะฮะเรา buy ไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ลงอยู่นะฮะ ถ้าเราจะรอมันขึ้นข้างงานนะฮะไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมจะ sell UJ ไป1ไม้ละกันลงไปเก็บกำไรสั้นๆก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือคู่เดียวแล้วเหลือคู่เดียวเหลือแค่ UJ คู่เดียวนะฮะก็เข้ามาเข้าให้ดูนะครับว่าเทรดสั้นนะครับใช้ได้กับทุกคู่จริงๆนะครับผมแต่ว่าเหลือแค่ UJ นะครับตอนนี้ยังวิ่งเบาอยู่นะฮะแล้วเราอาจจะผิดทางก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะ มันอาจจะขึ้นไปนะฮะอาจจะขึ้นเหมือนแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมเพราะกำไรนะครับเพราะต่อไม้นะครับมันไม่ได้ถือว่าลบเยอะนะ เทรดสั้นใช้ time frame ไหนดีครับผมจะบอกอย่างนี้ครับเทรดสั้นเนี่ย มันสามารถใช้ time frame เล็กๆได้เช่น M5 M15 ครับ M1 ก็ใช้ได้นะสำหรับคนอยากซิ่งอ่ะ ใช้ได้นะครับแต่ว่าบางทีมันค่อนข้างแรงไปหน่อยเนาะสำหรับบางไม้ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกัน ถ้าเทรดสั้นแบบนี้ใครคิดว่ามันกำไรน้อยนะครับลองเพิ่มหลอตดูนะฮะลองเล่นหลอตใหญ่ดูนะครับหลอตใหญ่ดูหลอตใหญ่เสร็จปุ๊บเอ้ยมันยังไม่พอใจอ่ะเพิ่มไม้เลยเพิ่มไม้ได้เราจะได้กำไรเยอะและเร็วครับผมแต่คุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะเพราะว่าโอกาสขาดทุนมันก็มีแต่ว่าเทรดสั้นนะครับโอกาสที่กำไรมันก็มีเหมือนกันถ้าเกิดมันถูกเนี่ยกำไรคุณเยอะและเร็วแน่นอนเห็นไหมฮะเรา sell ปุ๊บนะขึ้นไปบีบข้างบนเลยเห็นไหม มันไม่เกี่ยวนะผมพูดเล่นนะครับผมเทรดสั้นจำเป็นไหมครับที่ต้องดู H1 ประกอบด้วยมันอยู่ที่คนนะมันอยู่ที่คนนะอย่างผมเนี่ย H1 ก็ดูได้นะ H3 4 H 4 ก็ดูได้ครับผมแต่ว่าถ้าผมจะเริ่มเทรดสั้นจริงๆครับในเก็บสั้นๆเนาะแบบไม่ได้ถือนานแบบแป๊บเดียวปิดอ่ะผมจะดู M30 ก็ได้ครับผม M30 ก็ได้เหมือนกันนะ M30 ก็ได้เหมือนกันครับผมลองดูครับลองดูครับผม M30 ก็ได้แต่ว่าไปดู M30 ก็ได้แล้วก็มาเทรดกับ M5 M15 เอาข่าวมายังครับข่าวยังไม่มาครับ นี่เดี๋ยวผมตั้งให้ดูกันว่าเมื่อกี้ถามว่า TP เท่าไหร่ อันนี้อยู่เท่าไหร่32ใช่ไหม32ปุ๊บ โหตั้งไว้ตรงนี้ด้วยกัน อันนี้คือไม้ sell เนาะไม้ sell ที่เราเข้า แล้วไม้ buy ล่ะไม้ buy เดี๋ยวตั้งสัก32 2นี่ครับประมาณ200จุดพอดีนะ ประมาณ200จุดพอดี เดี๋ยวขอเอา SL มาไว้ตรงกับ TP ข้างล่างนี่แล้วกัน
So many emotions, sharing stories that we never had.
None is real. I think we're searching for reasons.
นี่ฮะลองวันนี้ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับผม ผมไม่แนะนำให้จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้เทรดนะครับถือข้ามวันเนาะเพราะว่าเราอาจจะเสียค่า swap เอาได้นะครับ ค่า swap เอาได้เนาะถึงมันจะไม่เยอะแต่ว่าก็ไม่อยากให้เสียเพราะว่าเราอาจอยากให้เทรดนะครับผมแค่ ปิดในวันต่อวันก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าดีนะผิดทางยอมบ้างครับผิดทางยอมบ้างครับ ยอม cut ทิ้งบ้างครับยอม cut ตั้งแต่น้อยๆก็ได้ แล้วได้เข้าใหม่นะฮะ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่มีเทคนิคหรือวิธีใดหรือ indicator ใดครับผมหรือว่า EA ใดครับผมที่ชนะตลาดได้แบบ 100% นะแต่ว่า เราก็จะเปลี่ยนความ ไม่ใช่ 100% เนี่ย ทำให้มันลดน้อยลงที่สุดนะครับผม เปลี่ยนจากขาดทุนเนี่ยเป็นกำไรเนี่ยให้มันมากที่สุดเนาะ ด้วยอะไรด้วยการที่เรา เทรดสั้นกำไรครับแต่เราก็ เน้นทำกำไรหลายรอบเอาก็ได้ มันก็ปลอดภัยครับผมสำหรับคนนะครับที่ไม่มีเวลาเฝ้ากราฟเนาะไม่มีเวลาเฝ้ากราฟเราตั้ง TPSL ไว้ ถ้าคนมีเวลาเฝ้าเนี่ยอาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้นะอาจจะแบบรอปิดเอาก็ได้ครับผมได้เหมือนกัน แต่เฝ้ามันก็ได้อารมณ์ลุ้นนะโอเคครับ UJ นะครับ UJ เนี่ย ไม้ buy นะครับ2ไม้เนี่ยที่ผมเข้าให้ดูตอนแรกนะครับจะวิ่งกำไรนะครับกำไรเนาะกำไรไป1แล้วล่ะเหลืออีก1ไม้เนาะแต่ไม้ sell นะครับที่เรา เข้าข้างล่างทีนะครับติดลบอยู่นะครับผมไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราคัดไปก็ได้ครับผมว่าเรายังกำไรอยู่เนาะ ก็ไม่ได้ขาดทุนมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแวะไปดูทองกัน เห็นไหมทองจะลงต่อนะครับถ้าคุณ หน่องไม่ซัดเนี่ยโหแตกแน่นอน บิตคอยก็ไปเหมือนกันนะฮะ ตรวจเอาแทบไม่ทัน <laughs> มีใครอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรผมอีกไหมฮะเดี๋ยวผมตอบให้เลยมา เรามานั่งคุยกันบ้างมา ตอนนี้เหลือแค่คู่เดียวนะฮะเหลือแค่คู่เดียวเท่านั้นแหละครับผม ผมว่ามีแบบเข้าตามผมแน่นอน วันนี้ไม่ได้มาเทรดสดนะครับไม่ได้มาเทรดเนาะก็แค่มาเทรดให้ดูว่าไอ้เทคนิคเทรดสั้นเนี่ย มันใช้ทำกำไรได้จริง โอเคครับไม้ buy UJ ผม2ไม้นะครับ UJ ผม2ไม้เนี่ยกำไรหมดแล้วเนาะกำไรหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอปิด ขาดทุนนะครับออเดอร์นี้ไป1ออเดอร์นะครับถ้าติดกับออเดอร์นะครับผมที่กำไรอยู่ก็ถือว่าไม่ลบก็ถือว่าไม่เยอะเนาะกับกำไรทุกไม้ที่ผ่านมานะครับผมก็ยังกำไรอยู่ดีนะ
You said it was the last time.
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอปิดกำไรก่อนเนาะ ตอนนี้ครับขาดทุนแค่16เหรียญเนาะ ถ้าเกิด รวมทั้งหมดมาเนี่ยก็กำไรทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็ประมาณ100กว่าเหรียญเนาะ ก็ยังถือว่ากำไรอยู่ดีครับผม โอเค ผมขอปิดทั้งหมดเลย โอเคครับ เห็นไหมฮะปิดหมดแล้วนะ ปิดหมดแล้วเนาะ เทรดสั้นนะครับทำกำไรได้จริงนะครับ ผมเข้าให้ดูทุกเกือบทุกตัวนะเกือบทุกตัวนะจริงๆคู่ที่เขานิยมมาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทองบิตคอยนะฮะ NU GU เนี่ย UJ AU เนี่ย EU เนี่ย UJ ครับผมเอ้ย EJ เนี่ยฮะ ผมเข้าให้ดูหมดเลยนะ ทำกำไรได้จริงนะครับ บอกแล้วนะครับผม ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูได้นะครับผม ถึงมันจะน้อยนะฮะ ถึงมันจะน้อยนะครับ แต่มันก็กำไรนะครับผม อยากได้เยอะ ลองเพิ่มหลอดเพิ่มไม้ดูนะครับผม เจอทองไปแล้วครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ ข่าวมันยังไม่มาเนาะ โอกาสที่มันวิ่งกลับไปค่อนข้างสูงนะครับ ระวังนะฮะ ทองนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ เดี๋ยวมัน ลากขึ้นไปเชือดนะครับผม ใจเย็นๆนะ
โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่เทรดได้กำไรนะครับ ผมยินดีด้วย ส่วนใครที่ขาดทุนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เอาใหม่ เริ่มใหม่นะครับผม อย่าเพิ่งยอมแพ้ ส่วนใครนะครับที่กด Subscribe หรือกดถูกใจคลิปนะครับผม ขอให้เทรดได้กำไรกันทุกวันทุกคนนะครับผม โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ